สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อดิบ ผัก ตาแซ่บคัก จิ้มจุ่มทะเล โอ้ เดือดแล้วจ้า ปวดปวดปวดเลยจ้า สดฮ้อนๆ จ้า